สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ตามสัญญาครับ หลังจากที่ผมทำชาหมักหรือคอมบูชา นะครับ ไปได้หนึ่งเดือน เอ้ยขอโทษครับ ไปได้หนึ่งสัปดาห์ วันนี้ผมจะมาทดลองชิมดูว่า เขาจะมีรสชาติเป็นแบบไหนนะครับ สภาพหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเขาก็เป็นแบบนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตักแล้วก็ชิมให้เพื่อนๆได้ดูว่าก็จะเป็นรสชาติเป็นแบบไหนครับ ผมจะใช้ แก้วเป๊ก นะครับ แล้วก็จะตักมาชิมดูว่า เขาจะเป็นแบบไหน ขออนุญาตขยับนิดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ผม ตอนนี้ ผมตักมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมดู ก่อนอื่นดมดูก่อน อืม หอมมาก หอมมากครับพี่น้องครับ หอม หอมใบชาครับ หอมใบชานะครับ ก่อนที่จะผมจะมาทำคลิปนี้นะครับ ผมได้ทดลองไปซื้อ คอมบูชาที่เขาขายตามร้านสะดวกซื้อทั้งหลายมาชิมดูนะครับ เพื่อที่จะมาเปรียบเทียบดูว่า ที่เขาทำขายกับที่เราทำกินเองนั้น รสชาติมันเหมือนหรือต่างกันยังไงครับ ผมจำได้ว่ารสชาตินั้นเป็นแบบไหน อันนี้ผมจะมาชิมดูที่ของผมทำเนี่ย มันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมจะบอกให้ครับ อืม น้ำลายสอเลย อร่อยมากครับ อร่อยมากๆ มันหอมใบชานะครับ หอมใบชา หวานนิดเปรี้ยวหน่อย เพราะว่า มันแค่อาทิตย์เดียวน้ำตาลเขายังมีอยู่นะครับ แต่อร่อยมาก อร่อยแล้วก็เข้มข้นมากนะครับ เมื่อเทียบกับ คอมบูชาที่เขาขายตามร้านสะดวกซื้อแล้ว ของผมโอเคกว่า โอเคกว่าแน่นอน อันนี้ไม่ได้ สรรเสริญเยินยอคลิปของตัวเอง หรือว่าน้ำหมักของตัวเองนะครับ แต่มันความจริงมันเป็นแบบนั้นจริงๆ อืม อร่อยจริงๆมันหอมใบชา มันหอมละมุนนะครับมันหอมละมุนนะครับ เอ่อ ต้องชิมอีกนะครับมันอร่อยจริงๆอดไม่ไหวผมต้องต้องตักมาชิมอีก นะฮะ ชิมอีกแก้วหนึ่งดูซิว่าเป็นยังไง อร่อยมากครับพี่น้องครับ คือมันได้ความเปรี้ยวของน้ำหมักของผมที่ หมักไว้ห้าปีแล้วนะครับห้าปีหกปีแล้วนะครับจนมันได้น้ำหมักที่ดีนะครับ รสชาติเปรี้ยวหวานอยู่แหละเปรี้ยวเปรี้ยวจะออกอ่าเน้นไปทางเปรี้ยวนะครับแต่มันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดนะครับมันเปรี้ยวอร่อยนะครับผมก็บอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกนะครับ แต่ถ้าพี่น้องคนไหนที่เคยทำน้ำหมักก็คงจะรู้ว่าน้ำหมักที่หมักไว้ ได้ที่แล้วเนี่ยรสชาติมันจะเปรี้ยวแบบไหนนะครับ นะฮะนี่ ความเปรี้ยวของน้ำหมักบวกกับความหอมของ ใบชาที่ต้มมาหมักนะครับ ประกอบกับความหวานของน้ำตาลเพิ่มเข้าไปอีก มันละมุนนะพี่น้องผมบอกไม่ถูกบอกได้แต่เพียงว่า อร่อยนะครับชื่นใจเลยแก้วแรก อ่าเป๊กแรกเนี่ยผมหยุดไม่อยู่เลยต้องอีกเป๊กหนึ่งนะครับมันอร่อยจริงๆ อืม อร่อยจริงๆครับพี่น้องครับสุดยอดเลยนะครับ แบบนี้ผมไม่ต้องไปซื้อเขา กินอีกแล้วนะครับเพราะว่า ผมสามารถทำกินเองได้แล้วนะครับ ที่ผมมาทำ ชาหมักแบบนี้ ผมเคยไปดูในช่องช่องหนึ่งนะครับ เป็นช่องที่เขามีความรู้มากเรื่องคอมบูชานะครับและผมก็ ไปถามเขาว่าพอดีว่าผมไม่มีหัวเชื้อคอมบูชานะครับแต่ว่าผมมีน้ำหมักที่ หมักไว้ สี่ห้าปีแล้วสามารถมาหมักกับใบชาได้ไหม ก็บอกว่าได้นะครับ หัวเชื้อคอมบูชาที่เขาหมักหมักกันนั้นน่ะที่มันเป็นวุ้นอันนั้นน่ะ มันคือเขาเรียกว่าโคโลนีโคโลนีก็คือว่า จุลินทรีย์ทั้งหลายที่ก็มาจับรวมเอา สารอาหาร ที่ เป็นผลไม้แล้วก็มาหมัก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 รวมกันสุดท้ายก็ก็จับตัวกันเป็นก้อนเป็นวุ้นนะครับ ความหมายมันมีอยู่แค่นั้นแต่ความจริง ที่มาใช้ทำเป็นน้ำหมักนั้นเขาอาศัย อาศัยยีสต์ ราโปรโตซัวแบคทีเรียทั้งหลายนะครับจุลินทรีย์ที่ดีพูดง่ายๆนะครับ ได้ความแบบนั้นผมก็เลยคิดว่าอ้าวแบบนี้ผมก็มีแล้วนี่ผมก็ไม่ต้องมีหัวเชื้อก็ได้ จึงเป็นเหตุว่าผมต้องมาตัดสินใจทดลองทำดู ในภาชนะนี้นะครับและภาชนะที่ผมใช้หมัก ก็ไม่ได้เหมือนกับชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านเขาใช้โหลแก้วนะครับ แต่ว่าผมไม่มีโหลแก้วนะครับ แต่ผมมีอ่า เขาเรียกอะไร ภาชนะที่ใส่อาหาร ซึ่งมันทนทานต่อความเป็นกรดเป็นด่างได้นะครับ ในเกรด ดี เกรด พี พี ซึ่งผม ซื้อมาตั้งแต่แรกๆที่ผมเริ่มทำน้ำหมักนะครับ ผมอยู่คอนโดเล็กๆ ผมต้องหาภาชนะที่เหมาะสม กับ พื้นที่ที่ผมอยู่นะครับ เพื่อที่จะจะได้ไม่ต้องเปลืองเนื้อที่มากนะครับ จึงเป็นเหตุว่าทำไมผมถึงซื้อแบบนี้มาใช้นะครับ ส่วนโหลแก้วผมก็เคยซื้อมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าไม่ได้คุณภาพ หมายความว่า พอผมซื้อมาเนี่ยผมก็เตรียมทำชาหมักนี่แหละ พอซื้อมาแล้วผมก็มาล้าง และผมก็ ต้มน้ำร้อนลวกเพื่อที่จะฆ่าเชื้อ ปรากฏว่า เขาแตก นะครับเขาแตกซึ่ง ดีแล้วที่เขาแตกตอนนั้นนะครับ เพราะว่าผมก็รู้แล้วว่าคุณภาพมันไม่ได้นะครับ ก็เลยสู้แบบนี้ไม่ได้ ผมก็เลยใช้ของที่มีอยู่นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจผมด้วยดีเสมอมานะครับสำหรับคืนนี้ผมก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ